นี้คือวิธีเชิญวิญญาณที่เทิดศักดิ์ของเราวีรชนของเราจอดที่นะครับจอดที่ละอ่าจอดที่ละ ถอยที่หนึ่งแล้วจอดชิดกับรถข้าง เพื่อเปิดเลนให้เด็กรถสวนไป ถอยครับจอดได้ได้ได้อ่า อ่าที่ชิดชิดชิดครับชิด อ่าพอพอ อ่า เอาเอาตรงนี้ละตรงนี้ละอ่า ตรงนี้ละ นี่ละ ครับก็ขอให้พวกเราสุภาพนิดนึงเพราะเดี๋ยวจะไม่ได้ออกสื่อนะครับ วันนี้ เอามาที่นี่เราต้องการออกสื่อนะครับเรามาที่นี่ ผมเชื่อในเชื่อชาวเราประกาศเถอะเราว่า คนกับผมจะมาบอกเลยไม่เคยระคายผิวในหัวใจของพวกเรา ใช่ไหมครับ วันนี้ทุกฝ่าเท้า ที่นี่ เกียรติบอกว่า ใครจะได้จริงๆมันอยู่ในหัวใจของพวกเราใช่ไหมครับ เรามาเพียงเพื่อจะบอกว่า ประชาชน ก็ยังเป็นใหญ่ ในแผ่นดินใช่ไหมครับ ขอเสียง เก้าครั้ง พวกเราคนเสื้อแดงยังอยู่ไหมครับขอเสียงก่อน ขอเสียงให้หน่อยหน่อย ข่าวออก กิโลก็ได้ เราพร้อมใจตะโกนกัน เก้าครั้ง เตรียมตัวนะครับจะตะโกนกันว่า คนอยู่ โอ้ตา ขอที่ยังไม่ได้ เอา ครับหนึ่งสองสามคนอยู่ โอ้ตา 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 คนอยู โตตา คนดีโตตา คนดีโตตา ขอเรียนเชิญ คุณพ่อคุณแม่ ขอเรียนเชิญ นะครับ คุณพ่อคุณแม่คุณเทิดศักดิ์ พี่นายพี่นาย มาคุณแม่ขึ้นมาหน่อย คุณแม่ครับ พ่อครับเชิญครับ กราบเรียนครับ ขอตบมือให้หัวใจอันยิ่งใหญ่ หัวความเป็นประโยชน์ วันนี้จากกระบอกอะไรไม่ถึงต้นจากที่ว่า เอามาจากบางบาล เห็นไหม ไม่มีนักการเมือง มึงเห็นไหมไม่มีนักการเมือง เรามาวันนี้เราไม่ได้ตัดต้น เรามาด้วยหัวใจใช่ไหมพี่น้อง นะครับเสียงต่อไปนี้ตามตามบันทึกในหัวจิตหัวใจ แต่ความจริงประเทศนี้ เราไม่ต้องการให้มันถูกปิดบังอีกต่อไป ครับ อยากขอเรียนเชิญครับคุณแม่พ่อครับ
ข้าพเจ้าต้องขอ ขอบพระคุณพี่น้องคนเสื้อแดงทุกคน ที่รักลูกชายข้าพเจ้าลูกชายข้าพเจ้าที่โรงเรียน ไอ้ทหารนะมันยิงผมกัน เยี่ยมจริงต้องขอ ยิงบอล รัฐบาลชุดนี้ให้ใช้กรรมตลอดชีวิตของพวกเขาเลยนะครับ และ ขอขอบพระคุณ ลุงยิ้ม ที่ช่วย ครอบครัวสิบเมษา ทุกอย่าง ตั้งแต่เริ่มมาเลย ไม่มีใครที่ เขาจะมาอุ้มชูญาติวีรชนสิบเมษามีลุงยิ้มกับ พี่หน่อยแล้วก็พี่น้องเสื้อแดงที่รวมใจกัน ทำบุญทุกวันที่สิบ ของ แต่ละเดือน ก็อยากจะบอกกับพี่น้องประชาชนว่าลุงยิ้มคนนี้ไม่เคยหวังประโยชน์กับ ศพ วีรชน ของสิบเมษา ต้องขอขอบคุณมากครับ
อดทนอีกนิดพี่น้อง ยังอยู่ไหมคนเสื้อแดง
ฝากขอบคุณเอ่อ เจ้าหน้าที่แล้วก็คนเสื้อแดงทุกๆคนนะคะ ที่เป็นกำลังแรงใจให้กับ ญาติวีรชนสิบเมษาและเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของนายเทิดศักดิ์ พุ่มกิ่งจันทร์ เวลานี้คือแบบนี้เนี่ยได้เวลาที่ที่เราต้องการ เผาศพลูกชายแล้วนะคะ เราไม่หวังสิ่งใดจากรัฐบาลชุดนี้อีกแล้วเพราะเราหาความยุติธรรมอะไรไม่ได้จากรัฐบาลชุดนี้ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวพ่อกับแม่เองก็เลยคิดว่า จะไม่เรียกร้องอะไร จากรัฐบาลชุดนี้อีกแล้วแต่แต่อยากขอขอคนเสื้อแดงทุกคนนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็ เรียกร้องประชาธิปไตย ต่อจากนายเทิดศักดิ์ พุ่มกิ่งจันทร์ด้วยนะคะ
คือเผอิญว่า นะครับ เรียนพ่อแม่พี่น้อง ผมไม่ใช่นักการเมือง ผมไม่เคยคิดเรื่องการเมือง แต่มีเว็บไซต์บางเว็บนะครับแต่เอาเรื่องสนามหลวงบอกว่าผมหาด่าแต่ผมผมก็ไม่รู้มันด่าผมหรือด่าพี่น้อง ที่ด่าคนตายคือขอประกาศว่าคือวันนี้ใครมันก็ขอมา ใครมันก็ขอมา ใครมันก็ขอมา เข้ามาลบกันกับนักการเมือง ชัดเจนไหมพี่น้องต่อไปนะครับคนที่มาตรงนี้ไม่ใช่มีเรื่องผม ผมไม่คิดเป็นการนำ ไม่คิดเป็นหาอะไรเลย รู้อย่างเดียวมีคนมาสั่งฆ่าประชาชน ชัดเจนไหมพี่น้อง ใครก็ได้ที่กล้าลุกมายืน แต่สิบแปดปีประชาธิปไตยไม่เคยจางหายคนที่มีหัวใจอย่างพวกเรา นะครับเดี๋ยวจะขอกราบเรียนเชิญ อ่าเดี๋ยวจะมีน้องมาขอตบมือให้คุณชินวัตรหาคุณป้าแต่ต้น คุณนุชพจมาน คุณใจสันติวงศ์ นะครับเดี๋ยวน้องเข้ามา ตามมาทำให้เราตาสว่าง ขอแป๊บเดียวครับขอเสียงเลยครับ
เดี๋ยวต่อไปนะครับ เราคงจะได้ฟังนิทานนิทานสนุกสนุกนะครับ อ่าผมวันนี้คงจะไม่สนุกนะคงจะเป็นนิทานนะครับ จากน้องเป็นคำดาวเก่า คงมาอ่านกวีนะครับ เพื่อไว้อาลัยให้กับคุณเทิดศักดิ์ พุ่มกิ่งจันทร์นะครับ
โปรดรับการคารวะจากฉัน เสียงปืนดังขึ้นเมื่อย่ำค่ำเพลงรำหยุดลงตรงเดือนเสี้ยว หากระสุนพุ่งเข้าใส่ใช่ขาเดียว ฟ้าสีเปลี่ยวเปลวเพลิงเป็นเปลวควัน สองมือเปล่าพุ่งเข้าท้าหากระสุน ร่างหลอกคนล่วงลับที่ดับฝัน ชูธงแดงแห่งใจไปพร้อมกัน แม้ไหวหวั่นไม่สั่นไหวตายก็ยอม มัจจุราชบรรเลงเพลงเดือนดับ เพลงลำรับความตายอันหวานหอม เลือดเอาลงกดกลิ่นฝันอันโทรมฟาม ไม่ได้เด็ดมาดมนองหนอประชาธิปไตย นักสู้ผ่านฟ้าเธอยอมสละแล้วทุกสิ่ง คืนของเพื่อความจริงแผดเผาเราหมดไป ทรนงเกินกว่าจะร้องขอเมตตาจากผู้ใด พลังแห่งความตายจักสุมไฟให้ไหม้ฟ้า จากคนเป็นสู่คนตายเพียงแค่ไหวใบไม้เปลี่ยน ดวงดาวที่หมุนเวียนคือดวงเทียนแสวงหา ส่งต่อสู่คนเป็นข้ามคืนแห่งแสงเรรา โลกใหม่ใกล้เข้ามาเอื้อมมือคว้ามาแนบใจ จิตวิญญาณแห่งคนตายหล่อเลี้ยงให้คนเป็นสู้ น้ำตาที่พรั่งพรู ยังไหลอยู่ไม่ขาดสาย ลมโศกเดือนเมษายังคืนคาวปวดร้าวใจ เจ็บเลือดผู้ยากไร้บนถนนยังค้นแดง กระสุนหลายร้อยสายพรากไปน้อยไปเปล่าเปลี่ยว กระชากกลีบดอกเสี้ยวให้แหลกร้าวในเงาแสง คนตายจักเปลี่ยนโลกสุมไฟบอกให้เดือดแดง ฟังสิเสียงจากท่านใครสั่งฆ่าข้าทิ้งท่าน โอ้นักสู้ผ่านฟ้าโปรดรับการคารวะจากฉัน เราเคยสบตากัน ในสายทานแห่ง รักและหวัง ท้องถนนในเมืองนี้ มีร่างเธอทอดลงของทาง หัวใจเธอถอดวางทางเส้นทางสู่ประชาธิปไตย ขอให้มีคนมาที่เขตในสายทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ
นี่คือกวีตี น้องครับ เก็บความเศร้า ไว้เป็นกำลัง เก็บน้ำตาไว้จะให้หลั่งสู่พื้นดินเพราะทั้งหมดคือพลังที่จะเคลื่อนต่อไป กูจะอยู่สู้เพื่อคนตาย อีกท่านหนึ่ง ที่อยู่กับเราตลอด ช่วยเหลือวีรชนสิบเมษามาตลอด ศิลปินที่เห็นคุณค่าแห่งชีวิต คุณนุ่นพจมานครับ
ค่ะ พวกเราวันนี้นะคะ มาร่วมกันเชิญวิญญาณของน้องเทิดศักดิ์ ป้องชิงจันทร์ ที่โดนรัฐบาลชุดนี้หรือใครก็ได้ที่เป็นคนสั่งฆ่า น้องเทิดศักดิ์เสียชีวิตในวันนี้ ซึ่งไม่ไหว สงสารน้องแต่เราจะสู้ต่อไปกับสำหรับเก้าสิบเอ็ดศพของเราและที่ยังไม่ไม่รับไม่รับสูญสูญหายอีกนะคะจากนี้เราจะสู้ต่อไปจนกว่าได้รับความยุติธรรมน้องเทิดศักดิ์เราดูแลพ่อแม่เขามาตลอดด้วยการทำบุญร่วมกันทำกิจกรรมร่วมกันเราเห็นเป็นพี่เป็นน้องกันมาตลอด วันนี้ทุกขอประเทศวิญญาณน้องณที่เกิดเหตุและที่เขาเสียชีวิต ไปสู่สวงสวรรค์ ต่อจากนี้ก็คงจะเป็นไอ้ผู้ที่มาสั่งฆ่าและมาฆ่านักกลับต่อไปค่ะ